สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ พาพี่น้องมาตามต่อ เลขคำนวณของแอดบิวพารวยค่ะ งวดนี้เปิ้นสิมีตัวเด็ดตัวดีตัวใด มานำเสนอ ไปเบิงกับเพิ่นเลยค่ะ ลองโทรหาเพิ่นเพิ่นจะรับบ่น้อติดละค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกหลาน 4289 นี่เด้อ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอดบิวพารวย
ครับผม
ค่ะ 4289 Channel ค่ะ
ครับผม
โทรมาขอโชคขอลาภเหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับผม
<laughs> ขอโทษทีนะคะ โทรมาตอนกลางคืนเลยวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
โหลค่ะ
ชุด3ตัวครับ
3ตัวนะคะ มีกี่หางคะแอด
ครับผม 5หางครับ
3ตัว ค่ะ เริ่มเลยค่ะ
476
476 ค่ะ
876
876 ค่ะ
465
465 จ้ะ
675
675 ค่ะ
865
865 จ้ะ
ครับเน้น
มี5ชุดเหรอคะแอด
ครับ5ชุดครับ
อ๋อค่ะ เน้นตัวไหนเอ่ย
476
476 ค่ะ
876
876 ค่ะ
ครับ ชุด2ตัว
2 ตัวบนค่ะ
บน 76
2ตัวบนค่ะ
76
76 ค่ะ
75
75 จ้า
65
65 ค่ะ
เน้น76
เน้น 76 มีแค่จับคู่3หางเหรอคะแอด
ใช่ครับ
โอ้โห ชอบเลยแบบ เน้นๆ แบบน้อยๆห่างเนี่ย
2ตัวล่าง
76 2ตัวล่างค่ะ
เด่น1 2
1 กับ 2 จ้ะ
ฝัน1
ฟันที่1เลยนะคะ
ครับ ชุด2ตัว
ค่ะ
2เม็ด116กับ18
16กับ18นะคะ
ครับ2ชุด
2ตัวเน้นๆ2หาง
ครับ
ล่าง16 18
ครับ
จัดไปค่ะ
สหวิ่งตัวเดียวบน
วิ่งบนวิ่งบน เด่นตัวไหนคะแอด
ฝัน4
ฟัน4
วิ่ง4บน
ฟัน4เน้นๆเลยค่ะ
ครับ ล่างวิ่ง1
ล่าง1ค่ะ
ครับ
เด่นเลยค่ะ1โอ้ สวยค่ะ
ถ้าทำไม่รู้นะ ผมก็ให้แค่นี้เพราะว่ามันบางคนเขาชอบสารผมคิดว่าสารเจ็ดผมไม่มาแล้วเขาเป็นคู่โตก็ผมไม่มาแล้วล่ะเพราะว่า
ค่ะแอด
มันน่าจะติดเป็นคู่ดับ73 37
ค่ะ
ผมก็เลยตัดทิ้งไป73
แต่น้อยๆชุดแบบนี้ดีค่ะแอด ตัดสินใจง่ายดีค่ะ
จริงๆอะผมให้แบบนี้นะผมจะทำสรุปให้สมาชิก
ค่ะ
ทั้งในกลุ่มไลน์หรือหน้า Facebook คือ วิ่งบน400หลักร้อย
ค่ะ
วิ่งบน7หลัก 10หนักวิ่งหลักหน่วย6จริงๆผมฟันเม็ดเดียวนะแค่476นะ
ค่ะ 476โอ้โห
ใช่
ขีดเส้นใต้เลยค่ะแอด476เม็ดเดียว
ครับ
เน้นๆ
ครับ
3ตัวบนค่ะ2ตัวก็76นะคะแอด
ใช่ครับ
โอ้ สุดยอด งวดนี้แหละเป็น
งวดนี้ คงถ้าไม่ผิดพลาดประการใดก็คงไม่น่าจะหลุดมากกว่านี้อ่ะ
<laughs> น่าจะเป็นของเราบ้างนะคะแอด
ได้
<laughs>
เพราะว่าปีตั้งแต่มกรามาป่วยไม่ป่วยหลุดแค่3งวดเองตั้งแต่ต้นปี
ตั้งแต่ต้นปีมา
ตั้งแต่ปีใหม่มาตั้งแต่ปีใหม่1
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
15 งวด15 งวดใช่15 งวดหลุด3 งวด
โห สถิติดีค่ะแอด 7ไม่ทิ้งจริงเนาะพี่
เจ็ดทั้งปีเลย
ใช่ค่ะ งวดนี้
แต่วันนี้เจ็ดอีกนะเห็นไหม
ใช่ค่ะ งวดนี้ก็เลยจัดไปซะ 476 จ้า
เฮ้ยมันออกไปแล้วใช่ไหมมันออกแล้วมันออก 70 71 72 73แล้ว
คืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ 74 7เหลือ 74เหลือ74แต่คือว่า74ก็หมายากเหมือนกันนะ
ตัวเลือก วิ่ง แล้ว
มายากเหรอคะแอด
มาที่สองอ่ะ
ก็มี7
แต่ผมเพราะว่าถ้า47เป็นคู่หลังมันโอกาสมายากนะ
ค่ะ
เอาแล้วถ้าเป็น
ถ้าเป็นคู่โต๊ดหน้านะน่าจะมาคู่กันได้
สี่
ค่ะแอด
ถ้าเขาเป็นคู่โต๊ดหลังโอกาสจะมายาก
ที่หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้คือ กดได้เหรอ
หรือ ว่ามันจะเป็นแบบนี้ก็ได้หรือว่ามันจะเป็นแบบคู่โต๊ดหัวท้าย
ค่ะ
แดงไม่
คู่โต๊ดหัวท้าย
ที่พวกตกกับ
ยิงมันนะยิงมัน
เพราะว่าบางทีหวยผมบางทีก็เข้าโต๊ะเหมือนกัน
ค่ะ
หลายคนเขาเก่งบางคนก็ชอบ37กัน
ยิงมันแรง
บางคนก็ชอบ47
เปิดแต่รอบเปิดแต่รอบ
47 แต่ผมก็เลยจับเพราะว่า4ผมมันติดดับจาก10ใช่ไหมผมเลยโยกไปหลักร้อย
น้อง
ค่ะ แอดของ
แต่ทีนี้ผมก็เอา7 7มันเคยเอา7งวดนี้ออกหลักหน่วยผมเลยโยกไปหลัก10
ค่ะ
หลักหน่วยผมได้4 5 6ได้4ได้4 5 6ผมก็เลยโยกจับ6ใส่ซะ7 5ก็ออกไปแล้ว
ค่ะ
มีผู้ใดตัวเดียวที่ไม่มามั่งก็7นี้น่าจะเป็น7 4กับ7 6 2ตัวนี้น่าจะมาคู่กันแล้วมั้ง
แต่2ตัวบนแอดบิวก็ให้75นะ
ใช่
ยิงไงแรงแรงยิงแรง
แต่ผมรักมากกว่า76
ยิง
ค่ะ
บ้านกว่ามัน เป็นเลขที่มันน่าจะมาได้เหมือนกัน76
แล้วสูตรของแอดบิวนี่ต้องกลับไหมคะ
เอาเหรอ
ความจริงแล้ว หรือว่าตรงๆ
จริงๆอ่ะที่มันเป็นสูตร3ตัวตรงแหละ
3ตัวตรงค่ะ
ใช่ มัน นอกจาก อยู่ที่ผมจับเลขหลักหรือเปล่านั่นเอง
ค่ะ
แต่ผมก็เลยบอกว่าคิดว่าทุกคนต้องเล่นปิดโต๊ะปิดไว้การพลาด
ก็ต้องค่ะ ค่ะ กันไว้เนาะ
ใช่เพราะว่าหวยบางทีมันพลิกล็อกได้พี่
ค่ะ มันอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ
ใช่
จุดเป็น
ผมก็เลยบอกว่าเล่นกันอย่างมีสติเล่นอย่าไปเล่นตามเล่นตามกำลังขออย่าเล่นเป็นหนี้อย่า
ใช่
แต่ว่าสนุกมากผมสนับสนุนลอตเตอรี่อยู่แล้วแหละ
ใช่ค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะ
สงสัยปีนี้สงสัย ผมได้โชคลาภก้อนใหญ่มั้งก้อนโตมั้ง
เนาะ ส่งท้ายปีขอสักทีเถอะ โอ้
ผมก็บางคนตั้งเป้าวันเกิดลูกเขานะเขาตั้งวันเกิดเขาวันเกิดลูกเขาเองถูกหวยเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวก็ผมเนี่ยเกิดวันเกิดนี่ที่วันเกิดผมเหมือนกัน
หนัก
ค่ะ
วันที่2
โอ้
ผมก็เลยบอกว่างวดหน้าผมขอให้แตก3ตัวแล้วกันชดเชยงวดนี้
<chuckles> ชดเชยนะ เอาชดเชยเลยนะแอนนะ
เข้าใจไป
ชดเชยไปโอเค
ครับพี่
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแอดบิวนะคะ ที่ แบ่งปันโชคลาภให้เนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน 4289 เนี่ยเด้อ อยากให้พี่น้อง ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ